ไปดูพระร่วงมหาศึกสุโขทัยกันครับ ว้าว
ขุนศรีนาวนำถุง
หนังประวัติศาสตร์ไทยห่างหายจากวงการภาพยนตร์ไทยไปนานนะครับ
ก่อแอดๆมานานปี อีกไม่กี่เพลาก็คงจะสิ้น
ขอขุนเจ้า
ต้องดูว่าเรื่องนี้
จักให้ใครขึ้นเป็นพ่อเมือง
จะทำให้คนไทยกลับมา fever กับหนังแนวประวัติศาสตร์ไทยๆได้ไหม
พญาผาเมืองดูเหมาะสมกว่า
ล่าสุดก็ที่ผมดูนะ
แต่
พระนเรศวร เออ
กูก็ยังมั่นหมาย ไอ้ปางกลางหาว
อืม
ในสนามรบมีเพียงสองอย่าง เป็น หรือตายเท่านั้น
คิดพูดสำเนียงแบบ
บัดนี้ พอขุนศรีนาวนำ
พูดสำเนียงสมัยคนโบราณด้วยนะ สมัยสุโขทัย
สิ้นแล้ว ท่านคือพ่อเมืองคนใหม่ ท่านต้องรีบกลับไป ปกป้องบัลลังก์ จากการปล้นชิงของขอมสบาท
อื ม
กูผู้จุติจากฟ้ามาเกื้อหนุนผู้คน จงศรัทธากู แล้วกูจักเมตตา
เพลานี้คอมสบาดบุกยึดบัลลังก์ได้แล้ว รอเพียงปราบดาตนเองขึ้นครองเมือง
นำทัพไปกับปู ไปเอาเลือดไอ้ขอมสะบัดที่เมืองสุโขทัย
ผีเจ้า
ฉายใน ไอแม็กปะเนี่ย <laughs>
ผู้บอกเห็นด้วย เราชนะได้ โดยบ่ต้องให้ไพร่พลคนเมือง บาดเจ็บล้มตาย
เพ้อฝัน กับไอ้คนพวกนี้ ต้องใช้กำลังเด็ดขาดกับพวกมัน
การสถาปนากรุงสุโขทัย
ชัยชนะบอกขึ้นกับจำนวนซบ หญิงเรารักษาชีวิตไว้ได้มาก บ้านเมืองของเราจะหญิงเติบใหญ่
หากสูคิดอย่างนั้น ก็ตามใจ เพลานี้สูเป็นพ่อเมืองแล้วนี่
อืม อันนี้ขุนอะไรกันบ้างเนี่ย <laughs> มีสองพ่อขุน
นี่นะหรือผู้สืบทอด
เออ ขอเดือดเดือดหน่อย ขอเดือดเดือดหน่อย อื้อหือ พระร่วงมหาศึกสุโขทัย ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ